Max value แน่นอนครับ มาซื้อประจำทุกรอบเลยค่ะ <laughs> มารับน้องเมื่อไหร่ก็มาแวะ
อืม
<laughs> นานๆจะได้มาทีค่ะ วันนี้น้องไม่มีใครมารับติดธุระกันหมด ลูกซื้อเองนะคะ ตังลูกมีนะ จ่ายเองนะคะ ครั้งก่อนพี่ก็ให้อะไรนะ วิตามินซีใช่ไหม
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทสีเขียวหนึ่งใบลูก
สีเขียวหนึ่งใบ
สีเขียวหนึ่งใบครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มาทุกรอบค่ะ
ใส่ถุง
อ๋อให้ใส่ถุงพูดเพราะๆลูกใส่ถุงครับ
อ๋อ
ใส่ถุงให้หน่อยครับผู้สุดใส่
อ๋อ
ใส่ถุงอะไรคะ
ไหนคะ
ให้ให้หน่อยครับอ่าใส่ถุงให้หน่อยครับ ใส่ถุงให้หน่อยครับ
อืม
แล้วก็จะใส่อันนี้ก็จะใส่ถุงใบนี้ไปตลอด
ขอบคุณครับ
เพื่อของสะสมโอ้ย
ขอบคุณครับ
<laughs> น่ารักอ่ะไปน้องเลิกแล้วเหรอคนนี้ไป เราจอดทางนี้นะลูกจ๋าลูกจ๋าลูกเราจอดทางนี้นะ ไป <laughs>